ฮังแรกแหกหมานของคลิปนี้นะครับก็ เบิ่งโลดครับพี่น้องนี่ โอ้โหเบิ่งโลดครับ ตอนมือแล้วครับเนี่ย กอไผ่ โอ้ว่าแม่นบ่มีน้ำครับพี่น้อง พูดนะ
ขายปลานิลตัวโตใหญ่ๆตัวงามๆออกมาบริการขายกันฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้วครับ สนจิตสนใจก็ออกมาเลือกดูเลือกชมกันเบิ่งครับ เอาคุณลุงคุณป้าครับคุณน้าคุณอาต้องการอยากจะได้ปลานิลครับเอาไว้เฮ็ดกับข้าวในครัวเรือนของท่านครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนอีกครั้งเลยครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้เราไป ไล่ผึ้งนะครับ ผึ้งล้าง ก็มา มุ่นป่าหามิ้มต่อนะครับ บททันใดผมเห็นแล้วพี่น้อง อยู่ถึงนั้นหางหนึ่งน้อยๆ <laughs> ก็ ลุยเดียวนะครับมื้อนี้นะครับพานต้นเงียบเลยนะครับสงสัยเพื่อนสีโบออกมาแล้วนะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวลองเลาะไปนี่นะครับป่านี้เป็นตามีมิ้มนะครับก็เห็นอยู่กอไผ่นี่ทางหนึ่งแล้ว เผื่อได้จาก 3-4 หังก็โอเคนะครับมาคนเดียวนะครับ โอ้ เดี๋ยวมุ่นไปพี่น้องดีบดีฟุกเพิ่งนะครับเฮานะครับสายฟุกนะครับก็มั่วไปเลยนะครับมื้อนี้ก็ ลุยเดียว อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับน่าจะประมาณสัก10 โมงกว่าแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวลองเบิ่งครับเอาหังนี้ก่อนเนาะ ก็เจ๋วไปเลย ฟุกนะครับ พูดนะ น้ำสดจุ่มกุ้มขึ้นเอาได้บ่เนาะผมคิดฮอดพันต้นเถอะเนาะบ่เนี่ยเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องเผื่อได้หนูครับไป เกี่ยวขึ้นมาแล้วนะครับหังแรกแหกหมานของคลิปนี้นะครับก็ มีน้ำนะครับริมๆเลย โอ้ เมื่อย เบิ่งโลดครับพี่น้อง ผมจะเอามิ้มลงไปงามๆได้บ่ เดี๋ยวตัดมาเบิ่งกันครับ โอ้ย เห็นบ่ล่ะ น่าจะเห็นเนาะพี่น้อง เมื่อย บ่เห็นก็อย่าว่าผมเลย โอเคไป โอ้โห ตอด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  ให้เด้อเนี่ยพี่น้อง ตอดเลยไหม ตอดผมเลย ควันใส่มันไว้ บ่ตอดเฮา ยังแทง ยังแทง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเฝ้าเด้อโอ้ตอดมือป่ะ ตอดมือเลยนะครับเนี่ย โอ้ หางอ่อน ลงไปเบิ่งข้างล่างเด้อครับ อยู่บ่ได้ ยืนยาก ลงมาแล้วเด้อครับพี่น้องหางแรกของเรานะครับนี่ โอ้น้ำเหรอครับเบิ่งเอาลวดครับ หางน้อยๆแต่ว่าน้ำนี่ริมๆเลยนะครับพูดนะ โอ้โห งามอีหลีนะครับ โอ้พอได้แถมอยู่ครับ งามนะครับเป็นตะกัดขบเปาะขบเปาะนะครับหางกระอ่อนนะครับอาจจะเอาไปนำนะครับ โอ้โหสไลด์ลงมาไหมพี่น้อง เกือบ เละมิ้มผม <laughs> คิดฮอดแต่พันต้นเลยครับโอ้มือนี้เรามิดซีรีเลยไหม ไปครับพี่น้องเขาก็เดินป่ามั่วนี่ไปนะครับได้จาก 4-5 หางก็โอเคแล้วครับมือนี้นะครับบอกขอหลายนะครับ ก็เลาะเบิ่งน้ำกอไผ่นะครับ ช่วงนี้ก็ บ่ได้ มุ่นมั่วนะครับ ดูกอไผ่ แต่ต้องเบิ่งดีๆนะครับ บางครั้งอาจจะเอายากเด็ด หรืออาจจะเอาบ่ได้เลยก็เป็นไปได้ครับ <laughs> มันอยู่ลึกเนาะ ดูก่อนครับ บางกอมันมีตัวบินออกมาโลดนะครับ บ่ต้อง แนมยากนะครับ แต่ผมมาตรงนี้ทรงคือสิบ่มี กอนี้ ว่างใดกอนี้ ว่างใด ว่างใด ว่าบ่มี ไปครับไปเรื่อยๆนะครับบ่มีปลานี้ก็ไป เลาะทางอื่นไป ให้มันได้จาก 4-5 หังค่าน้ำมันหน่อยครับพี่น้อง <laughs> มุดมากอหน่อไม้คายกอนี้พี่น้องโอ้โห บักใหญ่ครับปูดอ่ะ โอ้ มีน้ำบ่วะ ใหญ่ครับ ใหญ่เบิ่งทางใด ปูนะครับ ใหญ่อีหลี ใหญ่คักเลยพี่น้องโอ้แต่เสียดายมันอยู่ กิ่งที่มันพาดนะพี่น้อง โอ้อยู่อย่างสั้นวะ น้ำบ่งามเลยเนี่ย ว้าย เจอหางที่สองแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกัน หรือว่าปล่อยไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเลาะไปทางบุญก่อนครับเผื่อมันมีอีกค่อยเอากลับมาเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันทางนี้หางใหญ่อยู่ หัวน้ำน่าจะได้อยู่ มันพลาดหน่อยก็บอกเป็นอย่างพี่น้อง โอ้ย แก้ว ไปเดินเบิ่งอีกหน่อยก่อนครับเผื่อมีอีกเนาะ เดินไปเบิ่งแล้วบ่มีแล้วพี่น้อง ได้กลับคืนมารังนี้นะครับ น้องไม่ค่าย <laughs> อู้ อยู่งาพลาดทำไมวะ โอ้ ตกกอไผ่โอ้ ตกกอไผ่ โอ้ รู้ว่าเอาติดเอิกไว้นี่เห็นบ่อเด้อพี่น้อง แต่หางใหญ่เลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยว เอาควันนำไปก่อน โอ้มดแดงมากวนมันพร้อมเลยพี่น้อง มีน้ำให้เราบ่เนาะ คือมีมดแดง โอ้บ่สวยงามเลย คลิปนี้ก็อาจสีสั้นๆอีกเด้อพี่น้อง อาจสิได้บ่หลายนะครับ มาผู้เดียวเนาะ ลุ้นน้ำกันด้วยครับเดี๋ยวผมเจาะปล่องขึ้นไปก่อนพี่น้องขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องโอ้น้ำก็งามนะครับ แต่บอกเลยครับให้ก็คักเลยนะครับคู่นะครับ น้ำสดจุ้มกุ้มครับโอ้มีอยู่ว่าเหม็นมดแดงกวนมันแล้วมันสิบ่มีน้ำนะครับ เดี๋ยวควันใส่ไว้ตลอดพี่น้อง ตอดครับ ตอดเต็มเลย โอ้โหเบิ่งเอารถครับ ฮังบักใหญ่เลยครับเนี่ย ฮังใหญ่อีหลีครับ อู้ดอ โอ้โห เสียดายมันมีกิ่งพาดเนาะพี่น้อง ถ้าบ่พาดนี่โอ้ยคักกว่านี้นะครับ เดี๋ยวตัดมาเบิ่งกันเลยครับ แกมจริงๆ เติมเรื่อยครับควันครับพี่น้องครับ บ่เติมบ่ได้เด้อครับ ตอด ตอดจริงจังเลย คือถ้าเกิดเราดีมือไปซูนนี่ คือตอดเลยครับ <laughs> โอ้ขอให้แบบนี้อีก 4-5 ก้อนเด้อมาผู้เดียวมื้อนี้ บ่ได้ค่าน้ำมันเนาะพี่น้อง โอเคแล้วดิ โอเคแล้ววะเนาะ อย่าตอดเด้อลูกพี่ โอ้หนัก หนักครับ โอ้โหอย่าถือเด้ อย่าถือเด้ อย่าถือเด้ อย่าถือ มันมีอะไรถือ โอ้สุดยอด คักคัก คัก โอ้ ขอลังไปนำบ่พี่น้องงามหลาย ใหญ่หลาย โอ้โห ตอนมือแล้วครับเนี่ย ผมบอกแล้วมันให้อีหลี โอ้ถือลายได้เนี่ยถึงสิได้ ใหญ่ครับหัวน้ำทรงยาวเนาะ เทียบกับมือเลยครับมือดำๆของผมครับดูครับหัวน้ำครับ เป็นริมๆเลยครับ แต่ตอด โอ้ควันเลยจงมา งามครับก้อนที่สองมือนี่นะครับลุยเดียว แต่หวังว่าจะโอเค ไปฟุกอีกนะครับ เอาหังบ่พี่น้อง หังมันถอดวงกลางบ่ดีเนาะเดี๋ยวผมจะ มัดพาดไว้มองเก่าเลยครับบ่เอาไปพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างอีกงามๆหน่อยครับมัดหังก่อน มัดหังไปห้อยไว้ตรงเก่าเลยนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะรอดูก่อนนะครับว่ามันจะเกาะบ่อนะครับเอากระสิไปนะครับสองหังแล้วโอเคอยู่พี่น้องแก้ว เพียจับหัวน้ำก็เต็มอยู่ไป เดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างครับ ลงมาแล้วเด้อครับเบิ่งครับน้ำนี่เต็มเลยครับมันบ่ปิดตาซื่อๆนะครับ หนักเลยครับก้อนนี้นะครับยาวเลยครับทรงยาวถ้าบ่มีอะไรพลาดนี่สิงามกว่านี้อีกนะครับ โอ้ถือนิดหน่อยไม่เป็นไรเอามีหางอ่อนอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวซ่อมได้นะครับ หางที่สองนะครับ มือนี้นะครับมาคนเดียว เดินเล่นๆไปนะครับเลาะเล่นๆไป กลับบ้านพอได้ค่าน้ำมันนะครับพี่น้องครับหลังจากที่เราไปเหี้ยวผึ้งมาก่อนหน้านี้ โอ้รังที่เรามัดไว้เห็นบ่ครับพี่น้องครับ แม่มันเกาะเต็มแล้วนะครับนะ เห็นบ่วะ เดี๋ยวพี่น้องดำๆนะ สร้างอีกแน่นอนนะครับ หวังว่าจะได้หัวน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ ไปครับพี่น้องเฮากะไป ลุยกันต่อ มื้อนี้ก็หวังว่าสิ มันๆนะครับได้หลายก้อนโก้ เดี๋ยวเราไปเลาะป่าอื่นกันต่อเด้อพี่น้องเดินไปตรงนั้นมันเป็นสวนเพื่อนครับผมก็เลยบ่ไปต่อนะครับก็เลยย้อนกลับมา น้อยๆของเราก็ ยังอยู่นะครับหมดถือลักไปเลยได้สองแล้วครับเนี่ย งามอยู่ไป รอไปอีกนะครับ มันได้อีกลังอยู่ กอไผ่ก้อนนี้เด้อพี่น้อง เผื่อขึ้นไปแล้วถอดกระเป๋านะครับกระเป๋ากับกล้องอยู่ในนั้นนะครับ <laughs> บ่ได้ถ่ายถึงๆพวกมันโอ้ลงยากหลายนะครับก็สี เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแต่ก็งามอยู่หัวน้ำนี่โอ้เต็มเลยนะครับก้อนนี้นะครับ ปิดตาครับปุระหังเกนะครับ หางแล้วก็เป็นก้อนที่3ครับโอ้เสียดายครับลืมครับบ่ได้เอากล้องขึ้นไปนำเนาะแต่ก็ได้อยู่พี่น้อง งามอยู่ ปะแล้วนะครับบ่ต้องซีเรียสน้ำก็เต็มอยู่ในนั่นแหละ ไปเอาไปต่อนะครับหวังว่าสิได้อีกครับโอ้ นำคิ้วไปแม่หนึ่งครับทางนี้ครับห้าจริงๆ ไป ตอนนี้ก็เริ่มสิเที่ยงสิบ่ายแล้วพี่น้องก็เลาะมาไกลนะครับก็ หัวจะมาเห็นทางหนึ่งอยู่นี่นะครับนี่ทางน้อยๆอยู่นี่เนาะ กอไผ่กอนี้ เห็นมีกอไผ่หลายกออยู่ ไม่รู้ว่าสิมีอีกบ่นะครับเพิ่งได้มิ้ม3หังไหม โอ้มาผู้เดียวนี่เมื่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอมึงก่อนนะครับเผื่อ แถวนี้มีอีกครับได้จาก2หังอะโอ้ได้จาก5หังก็โอเคเลยครับ ได้ค่าน้ำมันรถเนาะแต่ไม่รู้ว่าแถบนี้มีน้ำบ่นะครับเพราะว่าไกลจากโซนนู้นหลายเติบอยู่ข้างถนนมิตรภาพเลยนะครับ เส้นทางระหว่าง ชุมแพหล่มสักนะครับ เผื่อผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับไปเดี๋ยวรอเบิ่งอีกพี่น้องค่อยไปเอาหลังนั้นเนาะ หวังว่าสิมีให้เอาอีกจากหัง2หัง ได้4-5หังก็ยังดี เสียงรถเด้อครับข้างทางเนาะ กอไผ่บัก 4-5 กอนะครับมีมิ้มอยู่รังเดียว เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับมีน้ำบ่พุ่นอยู่ลึกๆพุ่นครับต้องถางแบบสุดยอดไปเลยโอ้ใครซื้อก็จะว่าแพงนะครับ <laughs> เบิ่งก่อนพี่น้อง อ่อนคักเลยครับพี่น้อง นึกว่าสิบ่มีน้ำมีอยู่หน่อยๆนะครับ ก็พอได้เอาไปแถมอยู่หังก็อ่อนคักนะครับอาจจะต้องขอไปนะครับ พอดีแหละได้แนวไว้ปะนะครับหัวน้ำที่มันสีกนะครับ เดี๋ยวตัดมาเบิ่งกันครับ งามอยู่นะ แต่น้ำบ่เต็มคักปานใดครับแถบนี้บ่ค่อยแจ่มเลยนะครับ ถ้าไปแถบนู้นโอ้เต็มเลย ลองเบิ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาแล้วเด้อครับโอ้เอายากเนาะกอไผ่ โอ้ ว่าแม่นบ่มีน้ำครับพี่น้อง พูดนะ เต็ม แดดอยู่เส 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 พูดนะครับ น้ำทั้งนั้นเลยนะ โอ้เกือบแตก โอเคอยู่นะครับ รังที่4แล้วมื้อนี้หังอ่อนพร้อมนะครับขอไปเด้อพี่น้องอย่าว่ากัน โอ้โห กว่าสิเอาได้ไหม น้ำเกาะบักหลายเลยดีบุกเกาะหำ ไปครับ งามๆเลยมื้อนี้ เลาะกลับบ้านเลยพี่น้อง หาเบิ่งกอไผ่ข้างทางครับ เผื่อได้จากทาง แต่ยังพอเลย อากาศร้อนมากนะครับโอ้ย มีชีวิตอยู่แต่เหมือนตกนรกเลยนะครับร้อนจริงๆ บ่ได้ยังไงก็ไปสรุปผลงานอยู่บ้านนะพี่น้อง ได้สี่หัง <laughs> สี่ก้อน น้อยๆอากาศร้อนนะครับบ่รู้ว่าจะไปทางใดนะครับมาคนเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวไป วางแผนใหม่มื้อแลงนะครับว่ามื้ออื่นจะไปทางใดนะครับ ไปคุยกับพี่น้องว่าสิกลับบ้านเมื่อกี้นี่ มุดมาก่อนนี่ หลังเบ้อเร่อเลยครับ แต่ มีน้ำบ่ สิมีน้ำบ่ อันนี้ก็ต้องมาเว้ากันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใหญ่นะครับนะอุ้ย ดุบ่ปะตอดบ่ เดี๋ยวควันใส่เบิ่งก่อนพี่น้อง หวังว่าสิมีน้ำเด้อโอเค อาจจะเป็นรังสุดท้ายของมื้อนี้5รังตามเป้าหมาย ควันใส่แล้วก็ทรงสิพอมีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวตัดลงมาเบิ่งกันนะครับ โอเค
ขายปลานิลสดโตใหญ่ๆโตงามๆเอามาบริการขายกันฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้วครับ สนจิตสนใจก็ออกมาเลือกดูเลือกชมกันเบิ่งครับ เอาคุณลุงคุณป้าครับคุณน้าคุณอาต้องการอยากจะได้ปลานิลครับเอาไว้เฮ็ดกับข้าวในครัวเรือนของท่านครับ เฮาก็ได้นำมาบริการกันฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้วปลานิลสดครับตัวใหญ่ๆเอามาบริการกันแล้วครับเอาส่งตรงจากฟาร์มครับมื้อนี้ขายกันถูกๆครับ เอาสนจิตสนใจก็ออกมาเลือกดูเลือกชมกันเบิ่งครับปลานิลสดตัวใหญ่ๆตัวงามๆเอาตรงๆจากฟาร์มครับมื้อนี้ขายกันถูกๆครับ
ปลานิลเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ปลานิลก็สั่งเอาเด้อครับ ขายถูกๆเลย
เอาไว้ถ่ายเฮ็ดกับข้าวในครัวเรือนของท่านครับมื้อนี้
พูดนะครับ
มาบริการกันฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้ว
โอ้คักเถอะบ่
ออกมาเลือกดูเลือกชมกันเบิ่งครับ มากันแล้วครับรถบริการขายปลานิลสดตัวใหญ่ๆตัวงามๆออกมาบริการขายกันฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้วครับ
จัดไปเด้อครับไผมักปลานิลน่ะ
สนจิตสนใจก็ออกมาเลือกดูเลือกชมกันเบิ่งครับ
อาจจะเป็นทางสุดท้ายเด้อพี่น้องถ้าไปแล้วบ่พอครับ
เอา ป้าครับหน้าป้าครับ
จะเลาะกลับบ้านไปแล้วนะครับเนี่ย
การขายปลานิลครับเอาไว้กับเขาในครัวเรือนของท่านครับ เข้ามาได้นำมาบริการกันฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้ว
ในครัวเรือน ปลานิลตัวใหญ่ๆสดๆ จากฟาร์ม โอ้ยเกิดมาเตี้ยเนาะ ยื้อเลยสิบ่ฮอด มอเตอร์ไซค์ จอดใกล้รถเฮาบ่ ยื้อเลียสิบ่ฮอดนะครับ เตี้ยเลย มันดุเลยครับต้องเอาควันใส่เลยแล้วพี่น้อง ตอดคิ้วผมไปแล้ว โอ้ แบบใด โอ้ โอ้ นะแทงหัวน้ำจนได้ โอ้ เนาะ สิงามกับบ่งาม หัวน้ำถือแทงครับน้ำบ่ค่อยไหลหรอก แต่ก็มีอยู่ ได้แถมอยู่นี่เด้อ เบาหย่องแยงพี่น้อง นี่นะครับเอาลังไปแถมเขาดีกว่าเนาะเต็มดี ใช้ได้อยู่ ครับน้ำบดีครับแถบนี้ครับ มันไกลจากม่องที่ไปได้ น้ำหลายๆมานะครับ โอเคพี่น้องไปเลาะกลับบ้านนะครับบ่เห็นก็ อาจจะ ปิดไว้เท่านี้ไปสรุปผลงานอยู่บ้านนะครับไป สรุปผลงานของเราเมื่อนี้แล้วพี่น้องกลับมาบ้านแล้วนะครับก็ได้มิ้มมา 4-5 ก้อน อย่างที่ตั้งใจ <laughs> จะได้หางสุดท้ายมันบ่ค่อยมีน้ำนะครับ หาง ซุ่มที่ได้ก่อนหน้านี้ก็แจ่มทั้งนั้นเลยครับเอาหางนี้มาแถมเขากันแล้วกันนะครับหางนี้ก็อ่อนแถมไปพร้อมนะครับส่วนผึ้งนี่ อย่าเรียกว่าได้เลยนะครับเรียกว่าไปไล่ซื่อๆนะครับ บ่ได้หยัง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมเลยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ